จำตอนที่นินจาโกเป็นที่เดียวบนแผนที่ได้ไหม
เหล่านินจาเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนตอนเกิดการผสาน ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ไหน
โซระอารินดีใจเสมอที่ได้เจอพวกเธอสองคน
ท่านนินจาเขียว
โลกเปลี่ยนแปลงไปมากเลย
คุณถูกลิขิตให้ฝึกเรา
อาริน เธอไม่ใช่นินจาเลยสักนิด
บ้าจริง
ฉันทำคนเดียวไม่ได้ ฉันต้องให้พวกเธอช่วยกอบกู้โลก เราต้องเริ่มการฝึกฝนกัน
เฮ้ยลอยแล้วเด็กพวกนี้ใคร เดี๋ยวนี้รับเลี้ยงเด็กด้วยเหรอ
มันไม่ควรจะเป็นไปได้ที่สามารถฝึกสปินเจสึด้วยตัวเองได้ ส่วนเธอก็ครอบครองพลังธาตุอย่างไม่ต้องสงสัย มันเชื่อมโยงกับเจ้ามังกรน้อยนี่ ไม่นาน อิมพีเรียมก็จะมีพลังมังกรมากพอที่จะมาปกครองทั้งอาณาจักรภาษานี่ ไปช่วยเจ้ามังกรกัน
มีวิธีเป็นนินจาตั้งหลายวิธี ฉันชอบเด็กคนนี้
ไม่แฟร์
หุยเหรอ โน่เซ่
โจมตีฆ่ามันให้หมด